สวัสดีครับผมพนมกร
สวัสดีค่ะ น้องเย่นะคะ
ในวันนี้ เรามาอยู่ในป่าไผ่เช่นเคยนะครับ แต่ว่าเสียงของผมเนี่ยอาจจะเพี้ยนไปมากนะครับ เพราะว่าผมเป็นหวัด และในวันนี้ ผมไม่ได้เอา ผ้าใบกางฝนมานะครับ แผนของผมในวันนี้ก็คือผมจะ สร้าง ที่พัก ที่ที่กำบังฝนนะครับ ที่พักหลังคาใบต้นค้อนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างยังไงเดี๋ยว มาดูกันนะครับ ซึ่งทำเลแห่งการสร้างของผมเนี่ยก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้โล่งๆตรงนี้นะครับ จะได้ไม่ต้องถังเยอะนะครับ แค่นั้นเลยง่ายๆนะครับ
อ๋อ อืม
ดูเหมือนว่าฝั่งนู้นเนี่ยจะมีต้นค้อด้วยนะครับ แต่ว่า ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ถ้าเดี๋ยวไม่พอผมค่อยไปตัด ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้อง ถางต้องตัดตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปตัดต้นค้อมาทำหลังคานะครับ ผมจะทำยังไงคอยดูนะครับ
ไม่ทำอะไรน้องเลย
ในวันนี้ผมมีแค่มีดเล่มเล็บเล่มเล็กนะครับ เล่มเดียว ซึ่งมันก็คมพอสมควรนะครับ นี่นะครับโล่งโจ้งเลย ก็จะประมาณนี้นะครับ แค่นี้ก็น่าจะพอสองคนแล้วนะครับ สร้างสร้างที่พักไม่ใหญ่มากนะครับ เล็กๆก็เดี๋ยวเราไปตัดต้นค้อกันเลยดีกว่านะครับ ต้นค้อก็จะเป็นต้นนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ก่อนที่จะตัดนะครับ ดูนี่มาดูใกล้ๆนี่ มันจะมีหนามนะครับนี่ เราต้องใช้มีดขุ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 ดหนามออกก่อน นี่นะครับ หนามอย่างนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นต้นที่แก่ๆนะครับ หนามจะยาวมาก ซึ่งรองเท้าบูทก็เอาไม่อยู่นะครับ ยางรถก็ยังเอาไม่อยู่เลยนะครับ แต่ต้นนี้เนี่ยต้นเล็กนะครับ เพิ่งจะเกิด แต่ก็โดนผมเนี่ยคุมกำเนิดไปซะแล้ว <laughs>
โอ้ยหมด <laughs> ด้วยเต้าวิ่งหนีเลยนะคะ ตัดหมดต้นเลยเหรอพระนมกร
ใช่ ตัดมากองกองกองไว้ตรงนี้นะครับพอเดี๋ยวได้เยอะๆเนี่ยค่อยแบกไปทีเดียวเพราะว่าอยู่ไม่ไกลใกล้ๆเอง
ตอนนี้พระนมกรก็ตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ดูมันแบก คนขี้เกียจนี่คือแบบเยอะมากนะคะ ไม่ยอมไปหลายรอบ
โคตรหนัก
<laughs>
ดีนะอยู่แค่ข้างๆอะครับ โอ้โห
โอ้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 
เยอะมาก ลองดูนะครับ ประมาณนี้เนี่ยโอ้โห สูงมาก
สูง <laughs>
สูงเกินไป ต้องตัดออกนะครับ สูงเกิน เวลาเราอยู่ข้างในเนี่ยฝนตกเราจะเปียกเอานะครับ ประมาณนี้พอนะครับอยู่ข้างในเนี่ยให้ก้มๆอย่างนี้ เอาใบที่สวยๆก่อนนะครับอยู่ตรงกลาง ประมาณนี้แหละ ให้ยืนได้ก็แล้วกันนะครับ
เฉียงหน่อยมั้ง
อืม ประมาณนี้ นี่ มัน ต้องชิดกันหน่อย ได้กำบังฝนได้ดี นี่เลย ก็ คิดว่าได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเนี่ยดูข้างในว่าเป็นยังไงนะครับ ข้างในนี้นะครับก็จะประมาณนี้ ซึ่งฝนตกเนี่ยไม่เปียกแน่นอนนะครับ ใบพวกนี้เนี่ยหนามาก ว้าว แจ๋วแจ่ม ก็เดี๋ยว เอ่อผมจะไปตัด ใบมาอีกนะครับ จะเป็นใบต้นคอนะครับต้นขวัญนู้น ใบสองใบนะครับมาปู เพื่อทำเป็นที่นอนนะครับในค่ำคืนนี้ซึ่งนอนพื้นอย่างนี้เนี่ยถ้าไม่เอาอะไรปูเนี่ยก็คงจะไม่ไหวนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีจริงๆเนี่ยก็นอนได้นะครับแต่ว่า เอ่อมันก็ยังเหลือใบอะไรพวกนี้ให้ปูอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะไปตัดมา นี่นะครับ ก็มาถึงแล้วต้นค้อต้นเล็ก ต้นเล็กเล็กมากๆนะครับ โดยใบที่ผมจะตัดไปปูเนี้ยเนี่ย ผมจะไม่เอาก้านของมันละนะครับผมจะตัดตรงนี้นะครับแล้วเอาแต่ใบ นี่นะครับ ก็ เอาด้านนี้เนี่ย ไปปูนะครับแต่ว่าต้องระวังด้วยนะครับจะมีพวก สิ่งที่มันกลัวฝนนะครับไอ้พวกหนอนแมลงพวกนี้นะครับอยู่ใต้ใบ ซึ่งก็ต้องเขี่ยทิ้งนะครับแต่ถ้าเป็นแค่ใยอะไรพวกนี้เนี่ยไม่เป็นไรนะครับ โดยประมาณนี้นะครับผมก็ตัดได้น่าจะพอแล้วนะครับ คนละสองสามใบ ซึ่งตรงนี้นะครับต้นค้อเนี่ยเราสามารถที่จะตัดใบของมันได้ทั้งหมดเลยนะครับ เว้นแต่ต้นนี้นะครับ นี่นะครับ การเล็กๆของมันตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราตัดเนี่ย มันจะตายนะครับผมคิดเองนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันคือแกนในของมัน แต่อันนี้เนี่ยดูเหมือนมันจะแห้งๆนะครับมันจะ มันจะรอดหรือเปล่านะครับ ไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมก็ตัดใบของมันจนหมดนะครับเหลือเหลืออยู่ใบเดียวนะครับ ซึ่งคิดว่า ถ้าเกิดว่ามันต้นแกนในของมันเนี่ยไม่โดนตัดนะครับมันก็น่าจะแทงยอดขึ้นมาเรื่อยๆได้ โอเค เราไป ปูที่พักกันเลยดีกว่านะครับไป ใบของเราก็ ถ้าไม่มีก้านมันก็จะไม่หนักนะครับก็จะประมาณนี้แหละ นี่นะครับก็มาถึงแล้วก็ ปูเลย นี่นะครับ ปูเสร็จแล้ว โอ้นอนดินอย่างนี้ก็นุ่มนะครับแต่ว่า มันมันจะ เป็นรอยดิน ยุบอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะปูฝั่งนู้นอีกนะครับ นี่เลย ฝั่งนี้เนี่ยมันจะเป็นใบใหญ่นะครับ ซึ่งก็ น่าจะ สองใบเนี่ยพอนอนแล้วนะครับ โห นี่นะครับ ความคมมันมีเยอะมาก ผมหักเนี่ยผมได้เลือดเลยนะครับนี่ แต่ว่าแผลนิดเดียวนะครับ ได้เลือดเลย ไม่เป็นไรนะครับแผลนิดเดียวแผลเล็กนะครับไม่ถึงตาย อืมแต่มันก็แสบพอสมควรนะครับ <laughs> โดยไม้ไผ่บาดนะครับ ไอ เอ่อ พัตเตอร์อะไรพวกนี้นะครับก็ไม่ได้เอามา
พนมกร
ก็ตอนนี้ ตอนนี้ก็
มา
ก่อไฟนะครับก่อไฟไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อที่เวลาลมตีมาเนี่ยเราจะได้ ได้รับควันแล้วก็ได้มีความอบอุ่นนะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็จะให้น้องเยก่อไฟเลย
ง่วง พนมกร ไม่ได้เอาไฟแช็กมาใช่ไหม <laughs>
ไม่ได้เอาไฟแช็กมานะครับ สรุปแล้วไม่ได้เอาไฟแช็กมา ซึ่งผมก็โดนบาดอีก ไงล่ะทีนี้ ตอนนี้เนี่ยเพิ่งจะสี่โมงครึ่งนะครับ ถ้ากลับบ้านก็ยังทันอยู่ เอาไงดีเนี่ย ยุงก็กัดนะครับ ไฟแช็กก็ไม่มี โลชั่นก็ไม่มีนะครับ นอน นอนแบบนี้เนี่ยก็คงจะไม่ไหวนะครับยุงกัดยุงกัดเป็นไข้แน่ ยิ่งเป็นหวัดอย่างนี้นะครับเป็นไข้ป่าติดง่ายด้วย โอเค สรุปนะครับก็ต้องกลับละมั่งนะครับ ไม่ได้เอาไฟแช็กมา กะจะนอนนะครับ ทำที่พักเสร็จ ลืมเอาไฟแช็กมานะครับจะก่อไฟ โดนไม้ไผ่บาดอีกนะครับ อาจจะ น่าจะเป็นเพราะราง เอ่อไม้ไผ่บาดหรือเปล่านะครับก็เลยทำให้ลืมไฟแช็ก <laughs> โอเคตอนนี้ก็ เราจะเดินขึ้นเข้าไปนะครับ น่าจะยังทันอยู่นะครับน่าจะยังไม่มืดเพราะว่าผมมาเนี่ยไม่ไกลมากนะครับรอบนี้ผมมาในป่าที่ พอจะมี ต้นต้นค้อนะครับ ไม่ไกลมาก ประมาณชั่วโมงหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ โอเคกลับกันเลยดีกว่านะครับ อยู่นิ่งๆเนี่ยยุงกัดมาก นี่นะครับปลอกมีด ส่วนน้ำนะครับ น้ำก็เททิ้งเลยดีกว่านะครับแบกขึ้นไปก็เหนื่อยเสียเปล่านะครับ โอเค ไปกันเลยดีกว่า ก็ต้องเดินขึ้นเขาไปนะครับเพิ่งจะสร้างที่พักเสร็จ ซึ่งก่อไฟก็ยังไม่ได้ก่อนะครับแต่หาฟืนมาแล้ว โอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันนะครับ ตอนนี้นะครับ เดินขึ้นมาจนถึงเส้นทางแล้วนะครับแต่ว่า ก็ยังพอที่จะรกอยู่ อย่าจัดนะครับวันนี้ นี่นะครับ พอพอที่จะเป็นทางได้นะครับแต่ว่า เอ่อจะให้เป็นทางที่ไม่รกเนี่ยไม่ได้นะครับ มันรกมาก ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็ถึง โอ้ เจอแมงกวงด้วยนะครับ
มันมากินต้นอะไรนะพนมกร
กินต้นอะไรไม่รู้นะครับต้นนี้นะครับต้น มะขะเดป่าหรือเปล่านะครับนี่ ซึ่งเนื้อข้างในเนี่ย มันจะคล้ายๆกับเอ่อมันจะมีรสชาติคล้ายๆกับมะคาเดเมียนะครับ นี่ ดู
อันนี้น่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย เป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
แมงด้วงนะครับเป็นตัวผู้นะครับมันมีเขา แต่ว่า เขาสั้นนะครับ ไม่คิดเลยนะครับว่ามันจะมี ซึ่งบางคนเนี่ยกลัวมากนะครับเจ้าพวงด้วงอันนี้นะครับแต่ว่าผมไม่กลัว คนที่กลัวเนี่ยเขากลัวแค่ตรงเล็บมือตรงนี้นะครับ ตรงนี้
แหลมมากเนาะ
อืม ซึ่งถ้ามันตกใจเนี่ยมันจะขูด เอ่อมันจะหยิกเอาเนื้อของเรานะครับ เอาเนื้อหนังของเราซึ่งบางคนเนี่ยมันจะกลัวแค่ตรงนี้แหละนะครับเจ้าพวกนี้ เขายังสั้นอยู่เลยนะครับนี่ เขาสั้น ตัวใหญ่ไม่มากนะครับถ้าตัวใหญ่มากๆเนี่ยมันจะตัวใหญ่กว่านี้นะครับแล้วก็เขามันจะยาวมาก ซึ่ง เอ่อ คนก็จะไปหา มาในช่วงนี้นะครับคนก็จะเด็กๆนะครับก็จะไปหามาเพื่อที่ จะมาแข่งกันขวิดกันนะครับประมาณนั้น แข่งกันหนีบกันนะครับ ใครหนีบได้ชนะก็ ก็ก็ชนะไปนะครับอืม
<laughs> ไม่มีอะไรเนาะ
อืมตอนตอนเด็กเนี่ยผมก็เคยเล่นนะครับ ช่วงนี้เนี่ยเป็นเอ่อช่วงที่มันใกล้จะหมดแล้วนะครับถ้าเป็นช่วงที่อ่าหักหน่อไม้นะครับ คนที่เขาไปหาหน่อไม้เนี่ยช่วงนั้นเนี่ยเด็กๆจะชอบมากนะครับเพราะว่ามีแมงด้วงอะไรพวกนี้เนี่ยเยอะมาก ปล่อยไปนะครับ ปล่อยให้มันหาหากินตามเกิดของมันนะครับ นี่ แถวนี้เนี่ย พวกมะขะเดป่า เยอะสุดๆนะครับนี่เห็นไหมมันจะเป็นพวงเป็นพวงอย่างนี้ ซึ่งหนามมันเปลือกมันเนี่ยมันจะเป็นหนามแหลมๆนะครับ ถ้าเราไปนั่งโดนเอ่อไอ้พวก หนามแบบนี้นะครับ ถ้ากางเกงเราหนาไม่พอเนี่ย จะจะรู้สึกว่าเออมันแทงๆก้นนะครับ เช็คลูกนี้ไหมเอ่ยนี่นะครับ ลูกของมันเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าแกะออกมา ถ้าแกะจากพวกหนามนี้มานะครับก็จะเป็นลูกๆอย่างนี้ เป็นลูกอย่างนี้ ซึ่งพวกกระรอกอะไรพวกนี้เนี่ยก็ชอบกินนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ นี่ข้างในก็จะเป็นเนื้อคล้ายๆกับมะคาเดเมียนะครับนี่ ขาวๆอย่างนี้นะครับ ไม่รู้ว่าผมเรียกชื่อถูกหรือเปล่านะครับ อาจจะเรียกว่าลูกเกาลัดป่าหรือว่าอะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับไม่รู้แต่ว่ามันมีรสชาติคล้ายๆกับมะคาเดเมียนะครับผมจะกินให้ดูนะครับขาวๆเลย มันจะมีรสชาติ มะคาเดที่ดิบๆนะครับโอ้มีเห็ดด้วย เห็ดอะไรไม่รู้นะครับนี่ มันจะโดนไม่เห็นนะครับแล้วเตะจนหัก เห็ดนางฟ้าป่าหรือเปล่าหรือว่าเห็ดไก่อะไรพวกนี้นะครับ นี่ อ๋อนี่ไง อีกอีกดอกนึงนะครับ ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะครับ แต่ผมจะไม่เสี่ยงกินหรอกนะครับเพราะว่าผมยังไม่เสี่ยงตาย นี่ อย่างสวย หาเห็ดนะครับ เป็นคลิปหาเห็ดซะแล้ว ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าสีขาวนะครับมีมดมีอะไรพวกนี้กินด้วย น่าจะกินได้นะครับเพราะว่าไม่มีมดมีอะไรพวกนี้ ถ้าเกิดไม่มีมดเนี่ยก็ ไม่กล้ากินกิน ไม่เสี่ยงกินนะครับ แต่ว่าอันนี้เห็นไหมมันจะมีมด มดอยู่ตรงนี้นะครับนี่ จะมีมดอยู่ ก็มันไม่โฟกัสนะครับเดี๋ยวผมจะ ลองจับโฟกัสให้ดูนะครับ มันไม่ยอมโฟกัสนะครับ ก็จะเห็นอยู่นะครับ อันนี้ก็คือมดนะครับโอเค ผมก็จะ ต่อด้วย อีกข้างหนึ่งนะครับเป็นผลเกาลัดจากเมื่อกี้นะครับ เกาลัดหรือมะคาเดเมียไม่รู้นะครับ นี่ พอ พอผมแกะกินเสร็จนะครับ ก็จะเหลือแต่เปลือกอย่างนี้ นี่เลย โอเคครับทุกคน ก็คงต้อง ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ มาจะทะลุไร่แล้วนะครับ ขึ้นเขามาเรื่อยๆ โอเคไว้เจอกันบ๊ายบาย นี่นะครับ ถึงไร่ละ